ไง แม่เกาให้นะโอ้เด็กดีป่ะ เด็กดีป่ะ อ่อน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  หลายคนที่ถามว่าแบบ แอคโคไม่ชอบกลิ่นหอมนะคะอีแม่เองก็เพิ่งสังเกตเห็น คือจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของอาการเขาเรียกว่าติดสัดซึ่งแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะ คือแอคโคเนี่ยเขาจะ จริงๆเขาไม่เคยมีอาการแบบติดสัดมาก่อน เขาอายุ6 ขวบแล้ว5 ขวบ6 ขวบแล้วล่ะ ก็เพิ่งจะมีอาการแต่โดยทั่วไปถ้า Prairie Dog ติดสัดนะเขาจะมีอาการแบบไข่โตโอ้วิ่ง นี่มามานี่มานี่นี่ เขาจะมีอาการไข่โตไข่ใหญ่นะคะเหมือนอ้าวเนี่ยนะ อาจจะได้แบบกลิ่นหอมแบบจากครีมอะไรอย่างเงี้ย อาการไข่โตไข่ใหญ่แต่ว่าแอคโคไม่มีไข่เลยหลายคนบอกว่าให้พาไปทำหมันอย่างเงี้ย คือแอคโคก็ไม่ได้มีไข่เวลาทำหมันเขาจะตัดไข่ใช่ไหมจะเป็นอย่างนั้นแต่แอคโคไม่มี แต่เท่าที่อีแม่สังเกตเนี่ยเขาจะมีอาการเฉพาะเวลาที่เขาได้กลิ่นหอมซึ่งกลิ่นหอมพวกเนี้ยคาดว่าน่าจะไปกระตุ้นเขาเรียกเหมือนฟีโรโมนอะ ทำให้เขามีอาการคลั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างหนึ่งก็คือ แอคโคไม่ได้จู่โจมนะคะไม่ได้จู่โจมเวลาบอกว่าปล่อยที่อยู่นอกนี่จริงๆเขาก็มีอาการอยู่อีแม่ก็ต้องระวังเมื่อกี้ก็เอามากอดได้อยู่ก็คือจะเป็นพักๆเวลาแบบดีๆอยู่อย่างเงี้ยพอได้กลิ่นปุ๊บก็จะแบบเหมือนผีเข้าอ่ะอย่างนั้นเลย แต่ถ้าพี่ฮังเนี่ยพี่ฮังถ้าเขาติดสัดเขาจะมีอาการสักแบบอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็คือจะดุดุก็คืออยู่ในกรงเลยเล่นกันไม่ได้แต่พอเขาหายแล้วเขาก็คือหายอะไรเงี้ย ก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ละตัวบางตัวไข่ใหญ่มากอย่างเงี้ย ไม่ดุร้ายเลยก็มีนะคะก็มีซึ่งมันก็อาการต่างๆกันไปเนาะซึ่งอีแม่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้เชี่ยวชาญนะในที่นี้ ก็คือมาเล่าให้ฟังเฉยๆอันนี้ก็แบบถ้าอีแม่มีเวลาอีแม่ก็จะบอกว่าปล่อย ให้เขาบอกว่านะ แต่ในการจับหรืออะไรเงี้ยก็ต้องดูถ้าแบบทาตัวหอมๆมาปุ๊บเนี่ยเดินมาถึงกรงจะกระโดดใส่เลยอันนั้นคือจับไม่ได้ อันนี้ก็คือแบบยังพอจับได้ก็คือจะปล่อยออกมาเดินเล่นให้ผ่อนคลาย แต่ว่าเวลาจะจับจะอุ้มก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าคือครั้งหนึ่งก็คือตอนแรกๆที่เป็นเนี่ยไม่รู้เอามาอุ้มก็เลยบอกว่าอยู่ๆก็คือแบบอุ้มได้แล้วอาการออกแล้วก็ ดิ้น งับแขนเลยก็เลยมีแผลไปนิดนึง นี่ก็ปล่อยไปเดินเล่นนะคะอาการก็ประมาณนี้มาเล่าให้ฟัง ไปแล้วบ๊ายบาย